อ่าสวัสดีครับท่านวันนี้ก็อยู่กับรถครอบครัวเครื่องดีเซลหล่อๆหนึ่งคันนะผม ก็คันนี้อ่าเป็นตัวปี สองพันหก เป็นตัว Adventure นะ ก็อย่างที่ผมบอกถ้ามันเป็น มิว เซเว่น เนี่ยต้องมีแสนห้าแต่คันนี้ผมขายแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน อ่ารถคันนี้เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างเงียบ แอร์เย็นนะผมคือรถพร้อมใช้ เอกสารครบพร้อมโอนภาษีเพิ่งขาดไปราคา เก้าหมื่นเก้าพัน ที่ผมขายเนี่ยถ้าไม่ต่อราคาผมต่อภาษีพรบให้ฟรี ก็ที่ผมขายถูกไม่มีอะไรครับก็คือ รถมันพร้อมใช้แต่ว่าอาจจะต้องแบบซื้อไปเนี่ยยางเนี่ยก็อาจจะต้องไปไปเปลี่ยนกันเอา ถ้าใครไม่คิดมากก็ยางเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับผมเส้นละหลักร้อย นะอืมก็อันนี้ผมแนะนำเฉยๆนะแต่ถามว่ามันขับได้ไหมมันขับได้ครับ ก็ผมขับมาจากชลบุรีเนี่ยไม่เห็นมันจะระบงระเบิดเลยนะ เออรถคันนี้ไม่มีชนหนักครับผมก็สีสันก็ตามการใช้งาน นะผมเพราะว่าขายถูกๆเลยหลักหมื่น เป็นเครื่อง common rail แล้วนะดูยาง ล้อแม็กขอบสิบแปดนะยางหน้าก็ยังพอได้อยู่แต่ยางหลังมันก็จะ ดอกมันก็จะเริ่มหมดแล้วอืมเนี่ยแล้วผมก็ ลุยน้ำลุยโคลนไม่ได้ล้างนะถ่ายกันให้ดูสดๆอ่านี่นะผมนี่ ข้างหลังก็ประมาณนี้ มีทำสีมาบ้างทำแบบไม่ค่อยเนียนนะ เนี่ยเห็นปะแต่ว่าชนหนักยังไม่มีนะ แล้วก็แอร์หลังออกเรียบร้อยแล้วซ่อมมาหมดแล้วแอร์หลัง แชสซีดู <coughs> ดูท่านไม่มีคำว่า ผุนะครับผม อ่าก็ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนดีกว่า เก้าหมื่นเก้าพัน <coughs> สำหรับคันนี้ครับ เอกสารมีครบพร้อมโอน นะ ราคานี้ต่อภาษี บอกตรงว่าคันนี้นี่คือ อะไรแทบจะน้อยนะน้อยมาก เนี่ยยางหลังที่จริงยางมันก็พอๆกันแต่ฝั่งนู้นมันเลอะโคลนไปหน่อย ผมยังไม่ได้ล้างนะแล้วก็มีฟิล์มอะฟิล์มที่มันเสื่อมสภาพนี่ฟิล์มตั้งแต่ป้ายแดงมันยังไม่เคยเปลี่ยนอะฟิล์มเสื่อมสภาพเห็นไหมทุกท่าน ก็แค่นี้แหละหลักหมื่นผมขาย ใครมาดูรถ อยากมาดูรถตัวจริงมาได้ที่จังหวัดปทุม หรือส่งได้จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมประมาณนี้ทุกท่าน ผมถ่ายมุมกว้างๆให้ดู อีซูซุเครื่อง common rail แล้วเงียบกริบ หมายถึงว่าเสียงเครื่องนี่เดินนิ่งมากเงียบมากนะครับผม แล้วหล่อด้วยเนี่ยอืมโอเคจบ มา ตำหนิก็มีอย่างที่ผมบอกแล้วก็มา อ่าดูตำหนิภายในมีแค่สองเบาะด้านหน้าที่ตรงที่นั่งขาดนะผมซึ่งเอาไปทำนี่ ไม่กี่บาทนะถ้าจะทำไม่ทำก็ใช้งานได้เพราะเบาะมันไม่ยุบนะ ส่วนพนักพิงเนี่ยไม่ขาดนะ อ่า เนี่ยคอนโซลคอนโซลนี่ยังสวยอยู่เลยพวงมาลัยอะไรต่างๆเลขไมล์คันนี้วิ่งมา สองแสนสาม พัน นะผม อ่าแล้วก็มี central lock เนี่ย อ่าตัว central lock ใช้ได้แต่ว่าตัวปืนล็อกมันที่แต่ละประตูเนี่ยมันใช้ได้แค่สองอันตอนนี้คือคนขับกับท้ายรถบานอื่นเนี่ยต้องต้องเปิดปิดเอาเองนะผมก็ ตัวปืน central lock เนี่ยเช็คราคากันได้ใน Shopee ตัวละ สามสี่ร้อย บาทเองนะผมก็ไปทำต่อเอาว่าผมขายค่อนข้างที่จะถูกในรถปี สองพันหก ขายหลักหมื่นถ้า ถ้าตัวนี้ถ้าคันอื่นเขาต้องแสนขึ้นนะทุกท่าน อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูความเนียน เปิดปิดประตูเนี่ยเสียงยังดีอยู่เลยแล้วก็ อ่าเดี๋ยวบอกรายละเอียดก็คือ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บาน กระจกข้างปรับไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งคู่ นี่ครับผม เกียร์ธรรมดานะครับผมอ่า กุญแจมีให้สองดอกนะคันนี้ อืม เดี๋ยวยังไม่มีโอกาสเลยว่าไอ้กล้องนี้มันใช้ได้หรือเปล่ายังไม่ได้ลองนะทุกท่านพอดีว่า มันมีรถหลายคันแล้ว ยังไม่มีเวลาทำ โอเคนี่อันนี้ส่วนนี้ด้านหลังเป็นรถครอบครัวจริงๆนะเจ้าของก็ดูแลดีนะผมว่า ด้านหลังก็ เนี่ยดูดิ เบาะด้านหลังนี่สวยๆเลยนะ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้เสียบด้วยดูดิ น่าจะเอาไว้หุงข้าวไม่รู้หุงได้ปะนะไม่รู้หม้อข้าวแม่งหุงแม่งเสียบได้หรือเปล่า เดี๋ยว อ้าว นี่เราปิดให้ดูครับ โอเคเสียงปิดแน่นมาก มาดูท้าย โอเคท้ายก็อย่าไว้ใจโช้คมาก แต่พอได้อยู่ครับผม ท้ายนี่ประมาณนี้มีเจ็ดที่นั่งแอร์หลังออกเรียบร้อยแล้วนะผม นี่ดูนะครับผม อ่ะครับผม นี่ประตู นี่ครับปิดประตู อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมเปิดไอห้องเครื่องให้ดูนะครับแป๊บนึงนะครับ ให้ทุกท่านดูไฟส่องพื้นยังติดอยู่นะผมอ่ะ เปิด ห้องเครื่อง นี่ครับผมแหมเห็นไอ้รถพวกนี้เห็นน้ำเมื่อสองวันที่แล้วฝนตกหนักน้ำท่วมผมไปลุยน้ำมาสนุกจริงๆนะคันนี้ ลุยแบบว่าพอดีพอดีนะไม่ใช่ลุยจน ไม่เข้ามาในห้อง โดยสารไม่ใช่ครับอ่ะอันนี้คือด้านหน้าเอ้ยนี่คือห้องเครื่องครับนี่ ดู สภาพคานหน้าเดิม เพจอะไรต่างๆอยู่ครบ อืม โอเคนะครับผม ดูดิ ยังชัดอยู่เลยเนี่ย แบตเตอรี่หกหก อายุรายละเอียดพวกนี้ก็ตามอายุนะท่านอย่าไปอ่าซีเรียส เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ <coughs> หากุญแจแป๊บ นะกุญแจมีสองดอก แล้วก็มีกุญแจไขเกียร์ อันนี้ผมตาร์ทให้ดูนะครับเนี่ย บิด สตาร์ททีเดียวติดเห็นไหม เครื่อง common rail มันจะเงียบค่อนข้างที่จะเงียบ เนี่ยนี่เสียงคือเสียงสตาร์ทเครื่องแล้วนะท่าน อ่าเงียบมากแอร์เย็นนะ โอเคก็ มีมาเนี้ยทุกท่านถ้าใครสนใจ รถครอบครัวไปใช้งานนะผมก็เจ็ดที่นั่ง เอ่อคันนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องเกียร์นิ่มมากขับ ขับนิ่มมากนะเสียงเงียบด้วยนี่ถ้าปิดฝากระโปรงเงียบกว่านี้เนี่ย ก็ใครสนใจโทรเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ขอบคุณมากสวัสดีครับ